ลำไย ลุงเฉยอยู่ไหนฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วมันสายแล้วนะเดี๋ยวจะไปรับพระ
แกเพิ่งตื่นค่ะ
ฮะ
แล้วแกก็ลืมว่าแกต้องเป็นคนไปรับพระ
ฉันไปรับพระไม่ทันแน่ๆเลยอะทำยังไงดีเอ๊ะหรือว่าอย่างนี้ดีไหมฉันชวนน้องชายไปเป็นเพื่อน
ตอนนี้น้องชายไม่ว่างค่ะกำลังกางเต็นท์อยู่ที่งานนะคะ
ถ้าลำไยก็ไม่ว่างฉันไปรับพระคนเดียวขับรถคนเดียวพระนั่งข้างฉันก็พอดีพระมาไม่ได้ พระอาบัติด้วยแล้วเราจะทำยังไงอะจะไม่มีใครไปเป็นเพื่อนมันไม่ได้
อาบัติเขาไม่ได้ค่ะ ทำไงคะ ให้ โทรหาที่วัดไหมคะให้พระนั่งแท็กซี่ไปเองดีไหมคะ
น่าเกลียด
อ๋อ
นัดท่านเอาไว้แล้วอะจะให้ท่านมาคนเดียวได้ยังไงล่ะ
เหรอคะ
เช้าวันมงคลแบบนี้ ก็ยังจะหาเรื่องบ่นจนได้นะครับคุณพี่ทิพย์
วานค่ะ
จะหวานใครอีกล่ะ
ไม่ต้องวานใครค่ะวานอยู่ตรงนี้แล้วนี่ค่ะ
ครับอะไรครับ
ให้วานไปรับพระด้วยสิคะ นี่ไอ้รูปหล่อขับรถเป็นไหมเราอะ
เป็นครับ
ไปรับพระกับคุณทิพย์หน่อยนะคะ
ท่านเจ้าขาช่วงระหว่างรอเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา <laughs> คือโยมมีคำถามอยากจะถามท่านนะเจ้าค่ะโยมฝันเจ้าค่ะท่านฝันว่ามีดวงแก้วเนี่ยลอยมาเจ้าค่ะพอโยมเกิดศรัทธาปุ๊บเนี่ยดวงแก้วนั้นมันก็ลอยมาหยุดอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์โยมเจ้าค่ะอยากให้ท่านช่วยแก้ฝันให้โยมหน่อยเจ้าค่ะ
อาตมาไม่สันทัดหรอกโยม ศึกษาแต่พระธรรมคำสอน แต่ถ้าแก้ทุกข์ก็พอได้
คือโยมอยากจะทราบว่าเรื่องที่โยมฝันเห็นเนี่ยเจ้าค่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ จะมีเนื้อคู่มาสู่โยมหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ที่คุณพี่ทิพย์ฝันเนี่ยมันเกิดจากสังขารคิดปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเองครับแล้วพอคุณพี่ตื่นก็จะมีความหลงเข้ามาซึ่งความหลงก็คืออวิชชาคิดปรุงแต่งต่อไปอีกว่ามันหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณพี่ต้องหยุดปรุงแต่งก่อนนะครับ สรุปให้สั้นๆนะครับ หยุดมโน
ขอโทษนะเจ้าค่ะนี่ฉันไม่ได้ถามไม่นิมนต์ให้เทศแทนท่านจะมาพูดจาอะไรอย่างนี้ฉันไม่ได้ถามเลยจะมาแสดงความคิดเห็นอะไรให้มันถูกกาลเทศะบ้างเข้าใจไหมฮะ
ประทานโทษนะครับคุณพี่ผมพูดความจริงครับ
เอาความจริงก็ไม่ได้อยากรู้ไงไม่ได้ถามไม่ต้องมาออกความเห็น
โยมกังวานพูดถูกแล้วล่ะ แล้วทำไมโยมมีความรู้เรื่องธรรมะล่ะ
คุณปู่กับคุณย่าผมพาเข้าวัดบ่อยครับก็เลยได้ฟังเทศน์อยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อย่างนี้นี่เอง โยมทิพย์ การที่ได้อยู่ใกล้กับโยมกังวานถือเป็นเรื่องมงคลนะ
มงคลยังไงเจ้าค่ะท่านคือโยมอยู่กับนายนี่ทีไรเนี่ยรู้สึกว่าประสาทจะกินทุกทีนะเจ้าค่ะพูดจาอะไรไม่เข้าเรื่องเข้าราวไม่ถูกหูเลยเจ้าค่ะ
โยมกังวานเป็นกัลยาณมิตร มีความรู้ทางธรรม จะคอยพูดจาตักเตือนให้เราได้สติคิดได้ต่อไปเนี่ยโยมทิพย์อย่าดุด่าโยมกังวานอีกนะ
เจ้าค่ะท่าน
ขออนุญาตนะครับ เอามานี่ครับ เลขนี้นะครับ
นี่ในกังวานนี่มันไม่ใช่เลขของฉันนะนายหยิบขึ้นมาเองเนี่ยฉันจะต้องเสี่ยงใหม่เข้าใจป่ะนี่มันไม่ใช่ดวงของฉัน
นี่เลยครับเลขคุณพิทิพย์เราไม่มีเวลาแล้วครับเดี๋ยวพระท่านฉันเช้าไม่ทันโอเคนะครับไป เนี่ย
นี่ นายนี่จริงๆเลยนะมาขัดจังหวะอะไรเนี่ยฮะจริงๆอะฉันก็เสียงใกล้จะออกอยู่แล้วรู้ไหมฮะเอากระเป๋าฉันคืนมาส
นะครับ ไม่เป็นไรครับ ครับพี่ก็รีบเดินมาสิครับ
ิ จะลากฉันไปไหนล่ะฮะโอ๊ย เป็นอะไรเนี่ย
อร่อยไหมครับคุณน้องสุนัขวัด เดี๋ยวผมแวะมาให้อาหารบ่อยๆนะครับ
นี่เดวาน ไหนได้บอกให้ฉันรีบไง
แป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวรอให้คุณสุนัขวัดกินอาหารเสร็จก่อนครับ
นี่ พระรอเนี่ยบาปนะ จะเห็นหมาดีกว่าพระเหรอ
แป๊บเดียวนะครับ
ก็ได้แต่แอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง